เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันพุธที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2567 เรากำลังพูดคุยกันด้วยเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตา หรือไม่อนุญาตให้มีแม้แต่นิรตา มาแล้วหลายตอนแต่ยังไม่สิ้นกระแสความ แต่ละวันก็มีเวลาคุยกันแค่ 5 นาที วันนี้เราจะพูดกันต่อ เนื่องมาจากคราวที่แล้ว ครั้งหลังสุดที่ได้พูดเอาไว้ว่า ธรรมชาติที่ไม่อนุญาตให้มีอัตตาหรือแม้แต่นิรัตตานั้น เจาะจงลงไปธรรมชาติที่ว่านั้นคืออะไร ได้ตอบเอาไว้ว่า คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท หรือถ้าพูดให้คนสมัยใหม่เข้าใจได้ทันทีก็คือกฎธรรมชาตินั่นเอง อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท ที่แท้ก็คือกฎของธรรมชาติ อิทัปปัจจยตาเป็นกฎของสรรพสิ่ง ปฏิจจสมุปบาทเป็นกฎของสรรพสัตว์ ถ้าเราเข้าใจชัดอย่างนี้เราก็จะเห็นได้เองว่า ในกฎของธรรมชาติ คือในอิทัปปัจจยตาในปฏิจจสมุปบาทนั้น มันไม่มีช่องไหนเลยที่จะอนุญาตให้มีอัตตา ตัวตนคนสัตว์ขึ้นมา และไม่ให้มีแม้แต่นิรัตตา ที่ปฏิเสธความมีอยู่ของตัวตนคนสัตว์นั้นด้วย ซึ่งสำหรับคนที่ยังใช้แต่ตรรกะเหตุผลคิดไป พอได้ยินคำอธิบายอย่างนี้มันก็จะงุนงงสงสัย เพราะคำอย่างนี้มันไม่สามารถจะเข้าใจได้โดยเหตุผลหรือโดยความคิดแบบตรรกะ แบบปรัชญา แต่ว่ามันจะเข้าใจได้ง่ายๆ อย่างตรงไปตรงมาตามธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ ทัศนะก็แปลว่าเห็น ญาณะก็แปลว่าปัญญา ยถาภูตะก็ตามที่มันเป็น คือมันเป็นอย่างไรก็เห็นมันไปตามนั้น โดยที่ไม่ต้องไป คิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมาคือไม่ให้เกิดสังขารจิต ไม่ให้เกิดเหตุเกิดผลเกิดตรรกะขึ้นมาในความคิด เพราะทั้งตรรกะเหตุผลในความคิดนั้นมันก็เป็นสังขารจิตชนิดหนึ่ง ถ้าเราเข้าใจมาถึงตรงนี้ แล้วก็มอง สรรพสิ่งสรรพสัตว์ ไปตามปรมัตถ์คือตามความเป็นจริงของมัน ก็คือไปตามอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ มองจนกระทั่งจิตเห็นจิต จิตเท่าทันความคิด ซึ่งจิตจะเห็นจิตจิตจะเท่าทันความคิดได้อันนี้แหละจะต้องฝึกฝน เบื้องต้นก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ฝึก สติ เจริญสมาธิ คือบำเพ็ญสมาธิภาวนามาอย่างน้อยก็ระดับใดระดับหนึ่ง ไม่ต้องถึงได้ฌานสมาบัติก็ได้ แต่ถ้าได้ฌานสมาบัติด้วยก็ดี แต่เบื้องต้นก็เพียงแค่ทำให้จิตมันมีสมาธิ คำว่าจิตมีสมาธิก็คือจิตมันควบคุมความคิดได้ มันสามารถสลายเหตุสลายผลออกไปจากความคิดได้ จิตก็ไม่ได้ปรุงแต่งไปมันมีสมาธิ พอจิตมีสมาธิอย่างนี้มันก็จะเกิดยถาภูตญาณทัศนะ คือเกิดการมองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างไปตามที่มันเป็นจริงอย่างไรด้วยสติปัญญา อย่างนี้แหละเราก็จะเห็นได้เองว่า อ้าว ถ้ากฎของธรรมชาติแท้ในอิทัปปัจจยตาในปฏิจจสมุปบาทนี้ มันไม่มีช่องไหนเลยที่จะอนุญาต ให้มีอัตตาหรือแม้แต่นิรตา พอมาถึงจุดนี้มันก็ไม่มีอะไร ให้สับสนและสงสัยได้อีกแล้วนะครับ